สวัสดีค่ะอยู่กับปิานะคะปิาแก๊ปไทโกค่ะตอนนี้เราอยู่กันที่สีพันวาภูกเก็ตนะคะบรรยากาศคุ้นชินไหมขา้างหลังสวัสดีค่ะปิาค่ะริาแก๊ปไทโกค่ะอยู่กันที่สีพันวาภูกเก็ตนะคะบรรยากาศข้างหลังใครเคยเห็นมันยยังน่าจะ คุนชินนั่นอตอนนี้อยู่กันที่ในนี้เขามีประมาณ7จร้านอาหารนะคะสีพันวาอันนี้เป็นหนึ่งใน7จ็ดพระจาไม่ผิดเจ็ดร้านอาหารตามภาษารโรงแรมพระรามหกจะมีร้านอาหารเยอะนะคะในเครือของเขาสีพันวาเขามี60หรือ70ไร่เนี่ยแหละคะ่ะ60 70 80ไร่เนี่ยเลขประมาณเนี่ยสตัวเป็นยาจำไม่ได้นะ,ะ,ะพื้นที่เขาเยอะพอสมควรอันนี้เป็นหนึ่งใน7จร้านอาหารของเขานะคะก็คือชื่อ,อบาร์บ้าภูขับ <laughs> บาบาภูขับค่ะ ทุกร้านอาหารจะขึ้นด้วยบาบ้านะคะเดี๋ยวอันนี้ทั้งบรรยากาศทั้งหลังก็คืออาหารที่นั่งที่นั่งมันจะอยู่ในในใน p o o ะค่ะในในสระว่ายน้ําอันนี้เดี๋ยวพาชมบรรยากาศใน,นชั้นสองบริเวณรอบๆของเขานะคะก็คือถ้าอันนี้อารมณ์แบบ erus, อยู่เทเรสอะเวลาถ้าเราอยู่เทเรสเราก็จะ,ะเห็นบรรยากาศที่ในมุมที่สูงนะคะเดี๋ยวก,กล้องไป โรงแรมสีพันวาเขาอยู่ในในแหลมพันวานะคะเขาก็จะในในแหลมทั้งหมดทั้ง้จะเป็นของเขาหมดเลยนะก็ p พิเศ e บิดก็คือแบบหาดส่วนตัวของเขานะคะทั้งหมดอันนี้ก็มองออกไปนี้เป็นบรรยากาศเทอ,อเรสรอบรอบนอกข้างๆนะคะคนเราก็จะต้องหลบการถ่ายคนที่นี่นะคะก็อย่างที่ทราบกันเวลาถ้าไปที่ที่มันแบบเอกลุศ ก็จะถ่ายคนไม่ได้นะจ๊ะเพราะว่าก็จะมีประกอบไปด้วยแต่คนที่นะคะในอกอไมเป็นที่รู้จักอะไรประมาณนั้นแถวๆนั้นแหละ,ะแล้วก็ไฮไลท์เดี๋ยวจะบอกว่าวน,นี้มีใครมาพักเวลาเดี๋ยวจะบอกอีกสกักครู่จะบอกนะว่าที่นี่วันนี้มีใครที่เอ็กซ์คลูซีฟมากๆมาพักต้องรอติดตามนะจ๊ะในกลางๆไลท์เดี๋ยวจะบอกนะคะว่าใครเอ่ยนะแล้วก็วันนี้มีเรื่องเล่าดีๆหลายอย่างอยากให้คุณมาแชร์นอกจากบรรยากาศสีมันวาแล้วนะคะ พาไปดูบรรยากาศข้างล่างกันอันนี้เราอยู่ข้างบนตรงเทเรสเนาะหลจากนี้เราจะเดินลงแปางล่างกันค่ะอากาศก็ก็ร้อนไหมสำหรับดิชานนร้อนเพราะว่าได้มาจากต่างประเทศมันก็จะร้อนหน่อยนะอันนี้กลับกล้องไปให้ทุกคนดูอันนี้ดีกว่าเนี่ยเดี๋ยววันนี้ดูว่าเราจะสามารถพาไปได้สองร้านอาหารหรือเปล่านะคะวันนี้วันนี้อันนี้หนึ่งาอาหารของเขา,าผู้คลับ มันมีทั้งหมด7อันอันเดี๋ยวค่อยๆพาเก็บตกแล้วกันแคน่แค่เที่ยวใน4ี่พันวาน,นี้ก็ใช้เวลาแล้วมั้งเจ็ด <c> ร <oughs> ้านอาหารเดี๋ยวดูว่าจะพาไปอีกร้านอาหารหนึ่งได้ไหมนะคะดูแต่ว่าวันนี้ที่มาเร็วเพราะว่าต้องการให้เห็นบรรยากาศด้านหลังนะปกติอยาจะมาแบบเวลาทานข้าวเย็นนะก็คือเหมือนทายอินแบบว่าทานข้าวด้วยก็พาทุกคนดูสถานที่สวยๆทานข้าวไปด้วยกันนะคะแต่แต่ว่าเนื่องจากว่าอยากให้เห็นวิวตอนกลางวันของที่นี่อย่างเมื่อวานนี้มันมืดเร็วไปก็วันนี้เล่น มาเร็วนิดนึงนะคะให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศอ,อันนี้ก็เป็นบริเวณด้านล่างนะคะของเขาสีพันวาเขาเป็นโรงแรมที่ราคาแพงที่สุดในประเทศไทยนะจ๊ะ <c oughs> <c oughs> น้ำมึดเนี่ยที่โต๊ะได้เลยคะ่ะเบอร์โตแรกคะ่ะขอบคุณขอบคุณคะ่ะ <c oughs> มีกระเป๋าวางอยู่คะ่ะ <c oughs> น้ำมาเจิแล้วนะคะน้ำมา พอดีเราไปเดินเขาพนักงานพวหาเราไม่เจอเราก็เดิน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 นู่นนี่นั่บรรยากาศอ,อ่าถึงไหนอ๋อโอเคห้องที่แพงที่สุดทุกคนน่าจะรู้จักกันดีอยู่แล้วเดี๋ยวเราพาให้ดูบรรยากาศข้างหน้าเรา,ด,าดีกว่าดีกว่าดูเราอะไรเอ๋ยขันได้เที่ยวเที่ยวสวยๆโอเคนะคะ นั่นมาแล้วโต๊ะนั่นโต๊ะนี่ค่ะมันเลยชื่อภูอคลับเพราะว่าโต๊ะมันอยู่ในอุ้ยเกือบตกไปแล้วเมื่อกี้โต๊ะมันอยู่ในภูนะคะหนึ่งค่ะจ้าขอบคุณค่ะ น้ำมาเสิร์ฟแล้วค่ะน้ำอะไรเอ่ยจะไม่ได้สมูทตี้ค่ะต้ำผลไม้ปัน่นประกอบไปด้วยแครอทสม้มเออแครอทสม้มแอปเปิ้ลอะไรประมาณแบบรวมหลายๆสัก3าผลไม้อันนี้บรรยากาศข้างหลังขนาดนี้สิบเจ็ดจุดหงสองเคนับเวลาเพื่อดูเรื่องเวลาาฏิตกดินต่างๆให้ทุกคนได้แบบว่าแบบทัศน์ะคะเดี๋ยววันนี้เรื่องเล่าของเราคืออะไรเอ่ย นอกเหนือจากบรรยากาศสีพันเขามีเวลคอมดริงของเขาจะเป็นส้มกับเลมันกัมไลมันกลาสตะไคร้ค่ะส้มส้มกับตะไคร้ระหว่างนี้เล่าเล่าเรื่องออสีพันธุ์ไว้ฟังละกันอันนี้ได้ยินชัดเจนได้ไหมคะใครบอกหน่อยได้ โอ้ยคุณเชนแหมคุณเชนมํอว่าคุณเชนจะไปเมื่อไหร่ยังไงก็ได้ค่ะคุณเชนมาทำมาเป็นไม่มีโอกาสวมาถล่มตัวคุณเชนเอมีฐานะมากกว่าดิฉันแสนเท่านี่อะไรนะคะคุณเชนไม่ได้ไปเองมากกว่าค่ะคุณเชนก็ไปที่สวยๆเหมือนกันนะคะสวัสดีค่ะสวัสดีคุณพิมพ์คุณคุณประพันธ์คุณดิฉันขออ่านชอบการเรียนรู้แทนละกันนะคะคุณเชนคุณพาคุณ อีกวัศินค่ะคุณวิทย์ค่ะคุณฟรีดอมโอเคประมาณนี้เดี๋ยวเลือกเพราะบางทีไม่รู้ว่าได้ยินเสียงเปล่าอะไรยังไงอะไรเอ่ยกินน้ำร้อนมากเลยอะ่ะเล่าเรื่องแซนบ็อกซ์ต่อค่ะสัญญาณมาแล้วนะโอเคแซนบ็อกซ์แซนบ็อกซ์ อันนี้วิวโอเคไหมให้ทุกคนดูวิวแทนดูหน้าดิฉันไ,ได้หรือยังไงนะคะอืมร้อนกันหนึ่งคะะจากที่เห็นเงอแตกสกๆกเซนบ็อกค่ะคือตอนก่อนจะมาก่อนขึ้นเครื่องคุณก็ต้องตรวจโควิดหนึ่งรอบเลยใช่ไหมพอถึงสถานถึง สนามบินก็จะต้องตรวจนะคะตอนนี้รัฐบาลเขาไม่ได้ออกอะไรให้แล้วนะก่อนหน้านี้ก็จะออกให้ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะที่พงที่พักพคา่าตรวจอะไรต่างๆนะตอนนี้ไม่ได้ออกอะไรให้ทั้งสิ้นนะคะออกเองทุกอย่างดังนั้นแพงมากช่วงนี้ถ้าใครเดินทางนะคะต้องตรวจก่อนขึ้นเครื่องพอถึงที่สนามบินก็ต้องตรวจอีกครั้งนะคะแล้วก็วันที่วันที่6วันที่6นะคะหลังจากที่ว่าคุณมาถึงนับไป6วันก็จะต้องไปตรวจอีกครั้งหนึ่งนะคะก่อนที่จะออกได้วันที่7 สรุปอินเจเนอรลอะถ้าคุณจะเดินทางช่วงนี้ก็ตรวจโควิดทั้งต่างสาสามครั้งนประมาณนี้นะคะเรื่อง sandbox. แซนบ็อกซ์เราก็ต้องจองโรงแรมที่อยู่ในลิสต์ของเขาที่เขาอนุมัตินะคะก็ h a นะคะเขาเรียกนะคะ,ะก็ราคาก็แบบก็ออกมันมีหลายราคาให้เลือกอะแล,แล้วแต่เรา แล้วถ้าจะมาภูเก็ตหรือสมุยได้เพราะว่ามันเป็นแบบกักตัวแบบกักตัวอยู่ในเกอบที่แบบว่าสามารถออกจากห้องมาได้เหมือนที่ดิฉันตอนนี้ออกมาจากห้องได้ถ้าเป็นกักตัวที่อื่นถ้าเป็นลงกรุงเทพแล้วเป็นกักตัวที่อื่นนีก็จะออกจากห้องไม่ได้ใช่ไหมสิบสี่วันแต่รู้สึกเหมือนเขาบอกว่าจะเปลี่ยนก่นเรื่อนี้เนาะแต่ของนี้ก็ไม่แน่ไม่นอนนะคะช่วงนี้มันแบบมีอะไรตายตัวเดี๋ยวเปลี่ยนไม่เปลี่ยนอะไรยังไงใน,นเรื่องนี้มันเป็นแบบมันข้าวัน่ําคืนเนาะมันมันพูดยากเนาะแต่ที่นี่ก็คือ ถ้าคุณจะมาไอแซนด์บ็อกซ์หรือสมุนพพาส์ได้จะต้องมีวัคซีนเซอร์ติฟิเคทนะคะก็คือฉีดวัคซีนมาแล้ว2เข็มนะจ๊ะ mm hmm. แล้วเขาก็รัฐบาลอ่เหมือน,นภาคส่วนของตำบลหรือจังหวัดเขาก็จับคนฉีดไปหมดแล้วนะ mm hmm. เกือบ90%นะคะคนในกูุเกตเขาฉีดวัคซีนไปเก้าบอแล้ว่นะรบ mm hmm. ีบกินดังนี้เพื่อจะพาทุกคนไปอีกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง,ง,งรีสอร,ร์องไหมดีไหม กับบิงหนึ่งหนึ่งบิชบาร์ของไอชื่อ,อบาร์บะเนสของเขานะคะเขามีทั้งหมดเจอันวันนี้เราจะทำสองอันใช่ไหมสิบเจ็ดตอนนี้วิวรอบๆเป็นยังไงเดี๋ยวอันนีหรือวันละที่ใครออกอากาศดีจังปทุมฝนตกทั้งวันเลยค่ะอันนี้ที่นี่ก็พายุค่ะพายุเยอะพอสมควรค่ะ ตึ้งตึงนีงง่นี่นะคะจะกินน้ำหมดทันไหมเดอะเนสมันอื่นไหมเห <c oughs> นื่อยแล้วร้อนเล่าเลยละกันนะคะบรรยากาศวันนี้ก็ข้างหลังก็สวยจะตายอยู่แล้วนะ ใช่ไหมใช่ไหมสวยดีหรือเปล่าขอเล่าเรื่องเป็นประโยชน์เลยแล้วกันนะคะอ,อ,อย่างนี้ชาอย่างที่พิาเกิดแบบมั่นสกักกู้ขอยหลงเลยเห็นบรรยากาศางหลังแกรไทโกค่ะสินค้าทุกชิ้นของแกรไทโกนะคะเราตัดทันทีนะคะไม่ได้หลังไม่ได้ไม่ได้ ไม,ไม่ได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายนะคะคือตัดทันที1บาทน,นะคะทุกชิ้นที่ขายได้นะคะสมทบก,กองทุนเพื่อการศึกษานะคะทันทีทันใดถึงแม้ในแต่ละปีถ้าเรามีายื่นขัดทุนอะไรยังไงก็ยังทําบุญอยู่ดีนะคะเพราะว่าอย่างที่ได้อยู่บนแพ็กเกจอยู่แนะอยู่บนสินค้านะคะว่าตัดทันที1บาทน,นะคะถ้าแบบใครรู้สึกว่าแบบ1บาทมันน้อยแต่รู้ไหมม,มหัศจรรย์เรื่องของแบบ จากหนึ่งบาทนะคะปีที่แล้วเราก็บริจาคไปได้เกือบแสนเนาะ,ะแปลว่าปีที่แล้วเราขายได้เกือบแสนชิ้นจากหนึ่งบาทนะคะมันก็เป็นแสนได้นะคะแต่ว่าประเด็นคือทําทันทีไม่ต้องรอว่าต้องมีเท่าไหร่นะคะต้องต้องมีเท่านั้นเท่าน,นี้ถึงจะทาบูทมีเท่าที่มีเนี่ยนะคะแล้วก็ทําเต็มกําลังตามความสามารถของเราที่ทําได้วันนี้แต่เรื่องดีที่จะเล่าให้ฟังวันนี้ก็คือว่า เดี๋ยวขออ่านจดหมายจัดน้องที่ได้รับทุนนะคะก็คือว่าทางมูลนิธิเขาจะคัดเลือกนะคะเด็กๆจะเขามีเครือข่ายในแต่ละโรงเรียนของเขาในหลายพันโรงเรียนนะคะแล้วก็เด็กๆก็จะถูกคัดเลือกนะคะน้องๆก็จะต้องเห็นจดหมายมานะคะเพื่อเข้าคัดเลือกในโครงการนะขอถือโอกาสอ่านจดหมายของน้องคนหนึ่งให้ฟังนะคะึ่งเปียว่าเป็นประโยชน์มากๆแล้วก็ดีตัดใจมากเลยอะ่ะคือเดี๋ยวอ่านให้ฟังก็คือชื่อเด็กหญิงยุพินนะคะ มาลัดช,ชื่อเล่นอ้อมค่ะเกิดวันที่น้องลงรายละเอียดลวลนที่แปดเมษาสองพันอ่านไม่ออกที่น้องเขียนมาครอบครัวของหนูมีพี่น้องสองคนนะคะพ่อแม่หย่าร้างปัจจุบันอาศัยอยู่กับตายายแต่ก่อนครอบครัวของหนูเคยมีสมาชิกทั้งหมดเจ็ดคนแต่ตอนนี้เหลือห้าคนเพราะพ่อแม่หย่าร้างกันทำให้หนูอยู่กับตายายผู้เป็นร่มโพล่มใส ต่อไปทำให้ตายายลำบากมากขึ้นกว่าจะได้เงินมาแต่ละบาทตายายต้องเหนื่อยมากจนสายตัวแทบขาดแต่ตายายไม่เคยบ่นให้แต่บอกหนูว่าให้ตั้งใจเรียนให้จบจะได้ไม่ลำบากเหมือนตายายในแต่ละปีตายายทำนาได้ข้าวไม่กี่กระสอบ แต่ปีนี้น้ําท่วมทําให้ตายายต้องไปซื้อข้าวกินตลอดทั้งปีทั้งค่าน้าค่าไฟที่ต้องใช้จ่ายตายายจะต้องออกไปซื้อของมาทําอาหารให้น้องก,กินเวลาฝนตกพายุทําให้ข้าวของในบ้านทําด้วยไม้เปียกฝนทำให้ตายายป่วยเป็นไข้ออกไปทำงานไม่ได้ขาดรายได้ซึ่งต้องใช้จ่ายทุกวัน ้าหนูได้ทุนจากมูลนิธิในครั้งนี้หนูจะนําเงินที่ได้มาช่วยตายายเป็นค่าใช้จ่ายใ,ในครอบครัวยอย่างประหยัดหนูขอบคับกับพระคุณมูลนิธิกองทุนการศึกษาเพื่อการพัฒนาที่ให้โอกาสหนูในครั้งนี้หนูจะขยันตั้งใจเรียนดูแลช่วยเหลือตายายและทำทุกอย่างให้ดีที่สุดตามความสามารถของหนูขอขอบพระคุณมากค่ะ ดีไหมอะที่อ่านแล้วใจรู้สึกแบบคือเราอะแปบ๊บหนึ่ง ปแบน่านนะแล้วดีจใจนะคะเล่าเป็นกําลังใจให้เขาด้วยเขาจริงๆแล้วก็เป็นกําลังใจให้เราเช่นกันนะคะหมายถึงจดหมายของน้องนะคะเสียงสันเรือนี่คือซับซึงนะคะดีใจปิตินะคะรู้สึกว่างานที่ทําอยู่เนี่ย นอกเหนือจะเป็นประโยชน์ตัวเองคนรอบข้างคนในครอบครัวแล้วก็ยังเป็นประโยชน์ให้กับคนอื่นนะคะกว้างไกลอย่างที่บอกทันทีนะคะทุกครั้งที่แบบปกติคุณใช้จ่ายอยู่แล้วว่าแต่มันไม่ได้มันไม่ได้แบบเป็นประโยชน์เพื่อคนอื่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเราถ้าคุณใช้เหมือนแบบเนี่ยข้อดีของมันคือแบบคุณคุณก็ต้องซื้อของกิน,นแล้วสิ่งที่เราทาคือคุณก็ซื้อของนี่แหละแต่ว่า เราตัดทันทีที่บอกคุณได้บุญอัตโนมัติคือหนึ่งบาทเข้ากองทุนการศึกษาเป็นประโยชน์ช่วยเหลือผู้คนเปลี่ยนชีวิตผู้คนนะเพราะพี่ยาเชื่อว่าการศึกษาเปลี่ยนชีวิตคนพออย่างเช่นหนึ่งที่น้องก็เขียนมาก็คือว่าถ้าเขามีการศึกษาเขาก็แบบารถไปดูแลตัวเองและครอบครัวได้นะเสียงยังสั่นอยู่เดียวสักครู่ แต่เป็นเสียงสันดีดีนะค,คือ,อปลื้มปิตินะคะดีใจดีต่อใจมากแล้วก็ทําให้แบบมีกําลังในการที่จะไปทํางานมากขึ้นนะคะมีแรงแล้วก็ลักงานตัวเองขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ<ม>เพราะว่าอย่างที่บอกรู้นะคะที่ทำเนะะี่ยคือประโยชน์กว้างไกลเลยอกที่ที่อยากจะแชร์จดหมายนี้ให้ทุกคนฟังก็คืออยากให้แบบตระหนักว่าแบบ ให้ขอบคุณไอ้วิเศษขนาดไหนแบบทุกครั้งที่แบบซื้อของะคะคือแบบอินเราแต่คนอื่นคือ,อเปลี่ยนชีวิตผู้คนคนอื่นด้วยนะ,ะเป็นประโยชน์กับคนอื่นทันทีทันใดบญนัตโนมัติทันออโต้เลยทันทีนะคะไม่ไม่ต้องไปทําอะไรเพิ่มเติมคือแบบเราก็ไม่ได้ต้องรอว่าต้องมีเงินเท่าไหร่ต้องมีอะไรเท่าไหร่นะคะคือทันทีทําที่เรามีนี่แหละคะ่ะใช้ไทยอินกับสิ่งที่เราทยู่ปัจจุบันอยู่แล้วคือเราต้องซื้อของชใช้จ่าย เป็นประโยชน์กว้างไกลกับคนอื่นนะคะสำหรับคนที่ไม่ได้ซื้อสินค้าและบริการของเราไม่ได้เป็นไรอันนี้ฟังที่ฟังไลยอยู่ก็อยากให้อนุโมทนาบุญร่วมกันนะคะได้บุญในกุศลบุญกุศลนี้ที่เราทําประโยชน์ให้ผู้อื่นนะคะเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนนะคะด้วยพร้อมกันนะคะที่ฟังอยู่อนุโมทนาบุญร่วมกันประหนึ่งว่าเหมือนได้ทําด้วยการร่วมกันเลยะคะ่ะ นั่นแหละเรื่องดีๆของเราวันนี้ว่า,าการใช้จ่ายของทุกคนนะคะที่สปอร์ตที่ซื้อสินค้าแกะไทโกนะคะคุณไม่ได้จะเพียงได้ของกลับไปนะคะไม่เพียงอิ่มอร่อยเท่านั้นแต่เปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คนทันทีทันใดที่ใช้จ่ายทุกชิ้นกับเราะคะ่ะนั่นคือสิ่งที่เราทำทำณตอนนี้ที่เรามีค่ะไม่ได้ต้องมีเท่าไหร่หรือเมื่อไหร่ ทันทีทันใดปัจจุบันเท่าที่มีเต็มกำลังตางงมความสามารถของเราค่ะวันนี้ลาไปด้วยวิวข้างหลังแหลงพันวานะคะยู่อยู่กันที่สี่พันวาค่ะขอบคุณที่ส่งเสริมสนับสนุนแล้วก็ร่วมเปลี่ยนแปลงชีวิตผู้คน